สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุฒ ศิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้จงประสบแด่ท่านพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เรากลับมาพบกันนะครับในการเรียนรู้ถึงมารยาทแห่งอัลอิสลามวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันก็คืออาดาบูฮายาตินกุลูบวะซะกาตุฮา มารยาท ของการมีชีวิตชีวาของหัวใจและการที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับว่า เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ มีจิตใจที่เบิกบานจะทำอย่างไรให้เรามีความบริสุทธิ์ใจ นะการที่เรามีจิตใจที่เบิกบานหรือมีความบริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้ เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีไปด้วย เราไม่เครียดเราไม่ วิตกกังวลไม่คิด ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ดี นะครับองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวว่ายาอายุฮันนาส กอดจาอัตกุมเมาอิซะตุมมิรร็อบบิกุม วะชิฟาอุนลิมาฟิสซุดูร วะฮุดาวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีน พี่น้อง จากอายะกุรอานอายะนี้เนี่ยในสุเราะห์ยูนุสอายะที่ห้าสิบเจ็ด องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้กล่าวว่ายาอายุฮันนาสโอ้มนุษย์ทั้งหลายเอ๋ย กอดยาอัตกุมเมาอิซะตุมมิรร็อบบิกุมแท้จริงแล้วเมาอิซะห์หรือข้อคิดข้อเตือนใจหมายถึงอัลกุรอานเนี่ยได้มา ได้มายังพวกท่านแล้ว มาจากไหนมิรร็อบบิกุมจากองค์พระผู้อภิบาลของพวกท่าน วะชิฟาอุน กุรอานเนี่ยมาเนี่ยเป็นข้อคิดข้อเตือนใจแล้วเนี่ยวะชิฟาอุนลิมาฟิสซุดูรยังเป็น ยารักษา ลีมาฟิสซุดูร ยารักษาหัวใจด้วย วะฮูดาวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีนและเป็น สิ่งที่ชี้ทางนำและความเมตตาให้กับคนที่เป็นมุมินอัลลอฮ์พี่น้อง ไม่มีอะไรที่จะเป็นยารักษาหัวใจ ได้ดีไปกว่ากุรอาน กุรอานนั้นรักษาทุกแขนงเลย ชิฟาอุนลิมาฟิสซุดูร เป็นยารักษาหัวใจ ฮูดัน เป็น สิ่งที่ ชี้ทางนำ วะเราะห์มะลิลมุมินีน เป็นความเมตตา ให้กับคนที่เป็นบันมุมิน อัลลอฮ์พี่น้องดูสิกุรอานเนี่ยนะครับ แต่ทำไมเรายังไม่หันมาหายาที่ดีที่สุดคืออัลกุรอาน นะ อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอีกสุเราะห์หนึ่งอีกนะครับ สุเราะห์อัลอิสรอ องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่าวะนุนัซซิลุมินัลกุรอาน และเราได้ประทานมาจากกุรอานเนี่ยมาฮุวะชิฟาอูวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีนสิ่งซึ่งที่มันจะมาเป็นยารักษา วะเราะห์มะห์และเป็นความเมตตาลิลมุมินีนให้กับคนที่เป็นมุมิน วะลายะซีวะลายะซีดุซซอลิมีนะอิลลาคอซารอ และจะไม่เพิ่มพูนให้กับคนที่อาธรรมนอกจากสิ่งที่ เป็นการขาดทุนเท่านั้น ดังนั้นพี่น้องกุรอานเนี่ยเป็นชีฟาเป็นยารักษาจิตใจอย่างดีที่สุด นะ อีกอายะหนึ่ง นะครับ ที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวว่าวะยัชฟีซูดูรกอมิลมุมินีน และจะรักษา นะครับมารักษาหัวใจของกลุ่ม บุคคลซึ่งที่เป็นมุมิน ผู้ศรัทธา อัลลอฮ์ดูสิ ถ้าพี่น้องฟังอย่างนี้แล้วยังไม่หยิบกุรอานมาเนี่ยถือว่าขาดทุนพี่น้อง ขาดทุนย่อยยับ เพราะกุรอาน ให้ทางทางนำกับเรา มารักษาหัวใจเรา นะ การอ่านกุรอานก็เป็นการรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกเช่นเดียวกัน คนเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่า เราไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจจะทำให้เราคิดฟุ้งซ่าน เราคิดถึงโลกดุนยา คิดถึงลูกหลานเราต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาอย่างไร เราจะมีเงินทองจะมีปัจจัยยังชีพหรือเปล่าเราคิดแต่เรื่องต่างๆเหล่านี้แต่พี่น้องไม่ได้คิดเลยว่าเราจะอยู่โลกอาคิเราะห์อย่างไร ถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจตะวักกัลมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องจะไม่คิดเรื่องต่างๆเหล่านี้ นะ ให้เรานึกรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะมีจิตใจที่สงบนิ่ง องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่าอาลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ พึงทราบเถิด การรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทำให้เรามีจิตใจที่สงบนิ่ง คนเราเนี่ยนะครับ เอาแหละ เราอาจจะมีเรื่องให้คิดบ้างอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ สิ่งที่เราคิดเนี่ยอย่านำการอิจฉาคนอื่นเข้าเข้ามา คิดเรื่องคนอื่นส่วนใหญ่เราจะคิดเรื่องคนอื่น แต่ว่าเราคิดเรื่องตัวเราเองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก นะ ไอการคิดเรื่องคนอื่นเนี่ยเครียด จะทำให้เกิดการอิจฉาริษยานะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอียากุมวัลฮะซัด จงระวังการอิจฉาหรือในหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีว่าอัลฮะซัดุยะกุลุลฮะซะนาต การอิจฉาริษยาเนี่ยจะกัดกินบรรดาความดีกามาตะกุลุนนารุลฮะตับ เหมือนกับไฟที่มันกินฟืน เร็วไหมล่ะพี่น้องเร็ว เวลาไฟมันกินฟืนแห้งๆเนี่ยพึบเดียวหมด เหมือนกันการอิจฉาเราเนี่ย การอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยเหมือนกับ มันมากินความดีของเราอีกความอิจฉาเนี่ย นะ นึกเรื่องชาวบ้านเขาน่ะนั่นแหละเรียกว่าการอิจฉา นะครับนึกเรื่องคนอื่นเขามีอย่างนั้นได้อย่างนี้ไม่อยากให้เขามีอย่างนั้นไม่อยากให้คนอื่นได้ดี อันนี้แหละเรียกว่าอิจฉา วัสซอดะกอตุตุตฟิอุลคอตีอะกะมายุตฟิอุลมาอันนาร และการบริจาคทานเนี่ยจะ มาดับ มาลบล้างความผิดกะมายุตฟิอุลมาอันนารเหมือนกับเอาน้ำมาดับไฟอ่ะพี่น้อง นะ เพราะนั้น เราจะทำอย่างไรให้ หัวใจเราเบิกบานหนึ่งการรำลึกถึงองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยหนึ่งการฟัง อัลกุรอานการอ่านอัลกุรอาน สองการเรียนรู้ในเรื่องราวศาสนาสามการซิกรุลลอฮ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่า เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรารำลึกต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราก็จะไม่คิดฟุ้งซ่านพี่น้อง คนในทุกวันนี้เนี่ยเวลา เครียดเนี่ย คิดฟุ้งซ่าน ถ้าเรารำลึกถึงอัลลอฮ์ ทำหน้าที่ของเราในโลกดุนยาให้ดีที่สุดรำลึกถึงองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์พี่น้อง เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะ ชีวิตเราจะมีความสุข วะมินอาดาบิซาลิกและหนึ่งในมารยาทของการที่จะทำให้เรามีจิตใจที่มีชีวิตชีวาก็คือกิรออะตุลกุรอาน คือการที่เรานั้นจะต้องอ่านกุรอาน วะตะดับบุรุฮูและเรานั้นจะต้องเอ่อพิจารณาไข้ควรถึงความหมายของอัลกุรอานฟะอินนะฮูอิลาจุนวะฮายาตุนวะชิฟาอุนลิลกุลูบ เพราะแท้จริงแล้ว กุรอานเนี่ยมันเป็นอิลาจ มันจะมารักษา นะครับวะฮายาต และจะทำให้มีชีวิตชีวาพี่น้องไม่เชื่อวันนี้เนี่ยพี่น้อง หยิบกุรอานมาอ่าน นะลองหยิบกุรอานขึ้นมาอ่านแล้วพี่น้องจะมีความรู้สึกดี อ่านอย่างน้อยเนี่ยนะครับสองหน้าสองหน้า ลองอ่านทุกวันทุกวันพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ นอกจากจะมีชีวิตชีวาแล้วว่าชีฟาอุลลิลกุลูบ ยังเป็นยารักษาหัวใจเราด้วยอัลลอฮ์ เป็นยารักษาหัวใจ มีไหมพี่น้อง ลองไปถามไปถามหมอสิ ฉันเนี่ยเครียดเหลือเกินมียาอันไหนรักษาหัวใจไหม พี่น้องจะได้คำตอบไหม นะ บางคนบอกว่าฉันเนี่ย เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องนั้นเครียดเรื่องนี้ มีคำตอบให้ไหมมียารักษาไหม อาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่หลักการอิสลามของเรามี อัลกุรอาน ชีฟาอุลลินกุลูบ จะมาเยียวยาหัวใจของเรา จะมารักษาหัวใจของเรา นะ วะกะซาลิกาและเช่นเดียวกัน สิ่งที่จะทำให้หัวใจของเรามีชีวิตชีวาและมีความบริสุทธิ์ก็คือตะอัลลุมุลอิลมีคือการที่เราเนี่ยไปเรียนรู้ในเรื่องราวศาสนา นะครับ ฟะอินนัลอิลมะยะซีดุ มินคัชยะติลละห์ เพราะแท้จริงแล้วความรู้เนี่ยจะเพิ่ม ความยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่า เอ่อ พระองค์ได้กล่าวว่าอย่างนี้ว่าอินนามายักชัลลอฮะมินอิบาดิฮีอันอุลามะแท้จริงแล้ว คนที่จะมีความยำเกรง ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดจากบรรดาบ่าวทั้งหลายก็คืออันอุลามะคือคนที่มีความรู้เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยจะทำให้เรามีความยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมาก นะครับ และหนึ่ง ใน มารยาทของการที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเป็นคนที่มีจิตใจที่เบิกบานเลยก็คืออัส อัลบุอดุอานินมาอาซีคือการที่เรานั้นจะต้องออกห่างจาก ความชั่วทั้งหลาย ออกห่างจากความสิ่งไม่ดีทั้งหลาย วัสซัยอาตและการที่เรานั้นจะต้อง ออกห่างจากความผิด จะต้องไม่ทำความผิด ฟะอินนัลกอลบะ เพราะแท้จริงแล้วหัวใจเนี่ย ลายันมูอิลลาบิดัฟอิมายะดุรรุฮู วะ จาลาบะมายังฟะอูฮู เพราะแท้จริงแล้ว หัวใจของเราเนี่ยนะครับพี่น้องลายันมูมันจะไม่มีความชีวิตชีวาจะไม่มีการเจริญเติบโตไม่พองโต จะไม่รู้สึกดีได้อิลลาบิดัฟอิมายะดุรรุฮู ยกเว้นว่ามันจะต้อง ป้องกันสิ่งซึ่งที่จะทำให้เกิดอันตรายกับหัวใจเรา และ จะต้อง นำสิ่งซึ่งที่มีประโยชน์เข้ามากับหัวใจเรา อันนี้นะนะครับ คือสิ่งที่ เราเนี่ยควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้อง และวามินซาลิกา และอีกเช่นเดียวกันอัสซอดะกอฮ์ การบริจาคทาน ฟะอินนัสซอดะกอตาเพราะแท้จริงแล้วการบริจาคทานนั้น ตุดฟิอุลคอตีอะห์ จะ มาลบความผิดของเรากามายุตฟิอุลมาอันนาร เหมือนกับที่ มันน้ำมามาดับไฟ ดังที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวว่าคุซมินอัมวาลิฮิมซอดะกอตันตุฏอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมบิฮา จง เอาทรัพย์สินของพวกท่านพวกเขาเหล่านั้นน่ะ เป็นซอดะกอฮ์เป็นการบริจาคทานหรือเป็นการออกซะกาตวะวะตุตอตุฏอฮิรุฮุมและมันจะเป็นการขัดเกลาให้กับพวกเขาเหล่านั้น ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องมี สิ่งที่อุลามะได้บอกไว้ว่าคือคือว่าและสิ่งที่จะขัดเกลาจิตใจของเราได้อย่างดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คืออัลอามัลุสซอลิฮ์ คือการที่เรานั้น ทำสิ่งที่ดีอามันที่ดี ดังที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินอะฮซันตุมอะฮซันตุมลิอันฟุซิกุมถ้าหากว่าพวกท่านทำสิ่งที่ดีมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวกับพวกท่านเอง วะอินอะซะตุมฟะละฮาและหากว่าพวกท่านทำสิ่งที่ไม่ดีฟะละฮาท่านก็จะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่พวกท่านทำชาวสลัฟนะครับ ผู้รู้ชาวสลัฟในอดีตเนี่ยได้กล่าวว่า อินนาลิลฮะซะนะตี ลานูรอนลานูรอน ฟิลกอลบี วะกูวะตันฟิลบะดัน แท้จริงแล้ว สำหรับ ความดีเนี่ย ทำให้เกิดแสงสว่างในหัวใจ อินนาลิลฮะซะนะ ลานูรอนแท้จริงแล้วสำหรับความดีเนี่ยการทำความดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยลานูรอนมันจะเป็นแสงสว่างฟิลกอนบี ในหัวใจของเรา วะกูวะตันฟิลบะดัน และมันจะทำให้เกิดก่อให้เกิดพละกำลังในร่างกายของเรา วะดียาอันฟิลวัจฮีและจะส่องประกายในให้กับใบหน้าของเรา ว่าซีอาตันฟิรริซกี และจะเป็นสิ่งที่ทำให้ เพิ่มพูนความกว้างขวางในปัจจัยยังชีพในริสกีของเรา วะมะฮับบะตันฟีกุลูบิลคอลกี และ จะทำให้ เป็นที่รักในหัวใจของผู้คน ความดีเนี่ย จะทำให้ เกิดรัศมีในหัวใจเกิดพละกำลังใน ร่างกายมีแสงสว่างในใบหน้าของเราทำให้เกิดริสกี ส่วนความชั่วนะพี่น้อง ว่าอินนาลิสไซยีอาตี และแท้จริง ความชั่วนั้น ละซุลมาตันฟิลกอลบี มันจะ ทำให้เกิดความมืดมนในหัวใจ วะสวาดันฟิลวัจฮีและจะทำให้ใบหน้าหม่นหมอง นะครับ จะทำให้ใบหน้าเราเศร้าหมอง วะวะฮนันฟิลบะดานีและจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอ วะนักซอนฟิลริสกีและจะทำให้ ริสกีของเราเนี่ยลดน้อยถดถอยลงวะบักดอนฟีกุลูบิลคอนกีและจะทำให้ เป็นที่เกลียดชังในหัวใจของคนอื่น การทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะนั้นแล้ว วะมินอัมรอดินกุลูบ หนึ่งใน สิ่งที่เป็น โรคในหัวใจก็คือ อัลลาตีลาฮายาตะละฮา นะครับโรคของหัวใจที่ไม่มีชีวิตชีวาเนี่ยนอกละฮาอิลลาบิตตะคอนลุฟนอกจากว่าเราจะต้องตัดมันทิ้งออกไปเนี่ย สิ่งที่เรานั้นจะต้องตัดทิ้งมันออกไป เพราะมันจะทำให้เกิดโรคในหัวใจเราก็คือ อันกะซิบ การโกหกการคดโกงการทำสิ่งไม่ดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเมื่อสัญญาแล้วเราก็ผิดสัญญาเมื่อขัดแย้งกันแล้วเรา ขัดแย้งกันเกินขอบเขตต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้มันเกิดสิ่งที่หม่นหมอง นะ ในหัวใจของเราวะมินอัสบาบิฮายาตินกุลูบและสาเหตุที่จะทำให้ หัวใจของเราเนี่ยมีชีวิตชีวาก็คืออัลฮายา คือการที่เรานั้นจะต้องมีความละอาย ฟะอินนะฮูมินันอีมาน วะสลามาตุสซัดร เพราะแท้จริงแล้วความละอายนั้นเนี่ยพี่น้อง มันเป็นส่วนหนึ่งของอีมานวะสลามาตุสซัดรี มินัลฮะซัดีวัลกิบร และมันปลอดภัยทำให้เราเนี่ยปลอดจิตใจของเราเนี่ยปลอดภัยจากการอิจฉาริษยา วัลกิบร และ การตะกับบดโอ้อวด ไอการอิจฉาริษยาก็ดี หรือการตะกับบดโอ้อวดก็ดีฟะอินนะฮูมามินัชชัยฏอนแท้จริงแล้วเนี่ยมันมาจากชัยฏอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง ขอให้เราทั้งหลายนั้น รำลึกถึงองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆให้เราทั้งหลายนั้นอ่านอัลกุรอานกันให้มากๆเพื่อที่กุรอานนั้นจะเป็นสิ่งที่มาเยียวยาหัวใจให้กับเราทั้งหลายนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เราทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลซึ่งที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงพอพระทัยและขอให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ทำอามัลอิบาดะห์ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเป็นประจำนะครับ ก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์ ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน